สวัสดีครับฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผมพามาชม การขายควายนะครับ อันนี้ เกษตรกรคนเลี้ยงควายที่มาซื้อควายนะครับก็มาซื้อควายในคอกของผมครับ นี่ครับ ก็นำรถ10 ล้อนะครับมา รับควาย นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในนะครับว่า เขาซื้อควายชุดไหนกันบ้างนะครับ ควายมี3แถวครับนี่ฮะ1
เรียกมันไปเข้า
2 3นี่ครับเดี๋ยวพามาชมด้านใน
โซ่มันอยู่ใต้นะ
นี่ครับ ควายที่เขาเลือกซื้อนะครับอยู่แถวนู้นทั้งหมดนะครับ
โอ้
อยู่ แถวนู้นนะครับ
ธรรมดาก็เป็น10ไอ้หมานี่ก็เป็น10เหมือนกัน นี่เราไม่ได้คนทับมันไม่ได้ทับให้ นี่มันไม่ยอมทับ
นี่ครับก็ควายช่วงนี้ก็มีแต่ตัวอ้วนๆครับ นี่ครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับเดี๋ยวออกไปดูด้านหน้านะครับ
พูดนี่เล่นใจเลยไอ้นี่
นี่ครับเจ้าของใหม่ที่จะนำควายไปเลี้ยงต่อนะครับ เนี่ยควาย เอาไปทั้งหมด8ตัวนะครับลืมบอกนะฮะนี่ครับ1ตัวนะครับ2ตัว3ตัว4 5 6 7ตัวนะครับ แถวนี้มี8นะครับเขาเอา7ตัวนะครับ อันนี้เป็นควายปีนะครับควายเขาปี ควายปีที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือ ควายปีกินเก่งกินจุโตไวครับนี่ครับ จะเห็นว่าอ้วนนะอันนี้2ปีนะครับ นี่1ปีนะครับนี่1ปีนะครับ นี่ครับ แถวนี้อีก8ตัวนะครับ แต่คนซื้อเขาเลือกทั้งหมดนะครับเลือก ทางนี้ครับ8ตัว
แล้วเป็นแถวนี้
นะครับ
ลงสีเขาเนี่ย ค่อยๆเอาไปเดี๋ยวเอาขึ้น ช้า
ค่อยๆเอาไปทีละตัว
ค่อยๆไล่ไป
นะครับก็ ทำการแก้เชือกนะครับ นำควาย เข้าไปขุนต่อ ควายชุดนี้ที่ซื้อไปนะครับไปซื้อเลี้ยงต่อนะครับไม่ใช่ซื้อไปส่งเขียงนะครับ
อยากให้อยากได้อยู่หรอก
ซื้อไปเลี้ยงต่อครับ
ลูดเชือกไปข้างเลยเจ้าลูดเชือกดังนะวันล่างเลย
นะครับเดี๋ยวออกไปดู ด้านหน้านะครับ เนี่ยครับควายที่จะนำขึ้นรถนะครับ เนี่ยครับ นะครับพาควายขึ้นรถนะครับ ทั้งหมดมี8ตัวนะครับ เนี่ยรอขึ้นรถครับก็ดู รูปร่างครับนี่ครับ เนี่ยก็ดื้อหน่อยนะครับก็เลี้ยงควายชุดนี้4 เดือนกว่าครับ กว่าจะได้ขายนะครับ
ไปนั่งขึ้นก่อนเลย
นะครับควายชุดนี้ทั้งหมด8ตัวนะครับ ก็นี่ครับเจ้าของควาย ใส่เสื้อสีม่วงครับที่จะ นำไปขุนต่อครับ นี่ควายอยู่ตัวครับไม่ยอมขึ้นรถนะครับ เดี๋ยว
ทางคอย จุกเขาดู แต่ก็กลัวมันจะหนีมันไม่ทันนะเรา
ควายดื้อฮะ แต่จริงๆควายตัวนี้เล่นได้นะครับ แต่ไม่ยอมขึ้นรถควายตัวนี้จะเชื่องสุดแล้วครับ เนี่ยควาย ตัวเมื่อกี้นะครับก็ปกติเล่นได้ครับเชื่องขี่หลังเล่นได้เลยครับ แต่ไม่ยอมขึ้นรถนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่วยกันต้อนควายขึ้นรถนะครับ โอ้สองตัวตัวใหญ่นะครับตัวอ้วน ครบแล้วเนาะ ครับ ถ้าไม่ครบเดี๋ยวเอาเกิน <laughs> นี่ครับตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ
ลื่นของมันเองนะ
นี่ครับตัวสุดท้ายครับ นี่นะครับก็ควายชุดนี้นำไปเลี้ยงต่อนะครับนี่เป็นควายเขาปีครับที่ เรา เกษตรกรคนเลี้ยงควายจะรู้ครับควายปีจะ กินเก่งครับอ้วนง่ายนะครับโตไว นี่นะครับ ราคาขาย 30,000 กว่านะครับ นะครับควายรุ่นนี้ก็เลี้ยงอีกสักเดือน2 เดือนนะครับรอโครงสร้างมันก็โตไปเรื่อยครับอายุยังได้อยู่นะครับ
ไปเปลี่ยนเขาเรียกว่ากูเบื่อหน้ามึงแล้ว
นี่ครับ ไอตัวนี้เป็นสะพานขึ้นระบบไฮดรอลิกนะครับ <laughs> นี่ครับก็ไปเลี้ยงต่อนะครับเลี้ยงขุนต่อ ดีเป็นควายชุดที่เหลืออยู่นะครับก็แถวนี้เขาไป1ตัวครับนี่ครับ นี่ครับก็ยังเหลือควายอยู่ในคอก10 กว่าตัวครับ นะครับแถวนี้เหลือ1ตัวนะครับ ถือว่าอ้วนครับเนี่ยฮะอ้วนเต็มเลยนะครับ นะครับ ก็เลี้ยงอยู่4 เดือนครึ่งนะครับ ควายชุดนี้ ก็โดยเฉลี่ยกันไปครับขาย 30,000 กว่าครับ ก็ฝากกดติดตามช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ